สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง Kiddo Pacific Channel ค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่กับรถเข็นแบรนด์ชั้นนำจากอิตาลีกับ Chicco One Forever นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรถเข็นรูปแบบ two in one ที่สามารถใช้การได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงเด็ก หก เดือนขึ้นไปค่ะ ซึ่งรถเข็นนี้นะคะหลายๆท่านนะคะจะต้องนำไปใช้ เพราะบอกเลยว่ามีความพิเศษกว่ารถเข็นทั่วไปอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของการใช้งานของเบาะเด็กแรกเกิดกันก่อนดีกว่านะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการปรับเบาะของเด็กแรกเกิด ปรับเบาะกันยังไง ซึ่งมีความพิเศษค่ะ สามารถปรับได้ถึง สอง ทิศทาง ปรับหันหน้าออกและปรับหันหน้าเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อันนี้นะคะเพียงแค่กดค่ะ และดึงขึ้น และหลังจากนั้นค่ะ เราก็ปรับหมุนหันหน้าเข้า แล้วก็ เอากลับไปตรงจุดบริเวณที่เป็นตัวล็อกค่ะ กดเข้าไปง่ายๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใช้งานง่ายจริงๆ เพียงเท่านี้น้องก็เห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ และรุ่นนี้เบาะสำหรับเด็กแรกเกิดค่ะ สามารถปรับได้ถึง สาม ระดับเพียงแค่ปรับด้านหลัง ซึ่งปรับเอนนอน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้เลยทีเดียวค่ะ ระนาบราบเรียบเบาะของเขาค่ะ มีความนุ่มเป็นเบาะ support ที่สามารถโอบรับสรีระของน้องได้อย่างดีเลยทีเดียว กันการพลิกตัว การตะแคงเพื่อสรีระของลูกน้อยของเราสำหรับเบาะของเด็กแรกเกิดนี้ ยังสามารถปรับความสูงได้ถึง สอง ระดับค่ะ เพียงแค่ดึงที่เชือกและยกขึ้นได้ถึง สอง step กันเลยทีเดียว เพื่อให้เหมาะสมสำหรับลูกของท่านที่มีความสูงมากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับเบาะนี้ยังมีหลังคาที่กันรังสี ยู วี ระดับ ยู วี ห้าสิบ ค่ะ ปรับมาและยังสามารถขยายให้ได้กว้างขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม ปรับลงมาได้เลยค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่เราลืมไม่ได้เรื่องสำคัญเลยทีเดียวค่ะ คือความปลอดภัยของลูกน้อยของเรา ขออนุญาตปรับเบาะ มาด้านหน้าก่อนนะคะอ่า ใช้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นบาร์กันตกค่ะ และเข็มขัดนิรภัย ห้า จุดด้วยกัน เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยของท่านเอง และวัสดุเป็นวัสดุอย่างดีค่ะ มีความอ่อนโยนต่อผิว อย่างที่บอกว่ารถเข็น Chicco One Forever สามารถใช้งานได้อีกหนึ่งรูปแบบค่ะ ที่บอกว่าเป็น two in one ตอนนี้เดี๋ยวเค้กจะพาไปดูวิธีการปรับเปลี่ยนอีกเบาะหนึ่งนะคะสำหรับเบาะนี้เป็นเบาะ ที่ใช้ กับเด็กตั้งแต่ช่วง หก เดือนจนถึง สาม ขวบค่ะ เปลี่ยนเบาะก็ไม่ยาก พับเก็บเบาะก็ง่ายอัตโนมัติ น้ำหนักก็เบาสามารถพับเก็บง่าย Chicco One Forever แล้วพบกันใหม่นะคะ